มื้อนี้กรุงเทพฝนตกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็นบ่ ฝนตกมื้อนี้เย็นแหน่จักหน่อย ตกพอได้ล้างพื้น ปูนซีเมนต์มันร้อน พออยู่ได้มื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิออกรถไปหาซื้อขนมจีนมากิน ไปซื้อขนมปังมาทากินกับกาแฟ ออกไปข้างนอกบ่ได้แล้วพี่น้อง ย้านฝน ย้านฟ้า ถ้าอยู่ข้างใน พอได้ ศาล นี่ล่ะบ้านพี่น้อง นี่หน้าบ้าน ข้อยบ่ได้อยู่ดอก นี่น้องเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่หมดแล้ว ข้อยอยู่แต่ข้างใน อยู่แต่ในบ้านเนี่ย อยู่แต่ในบ้าน คือคนเช่านี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หมดแล้วข้างนอก เจ้าของก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เนี่ยมันอยู่มืดๆจั่งซี้ อยู่มืดๆดำๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่บ้านข้อย เนี่ยข้อยอยู่นี่ ข้อยย้ายนอนนี่ นี่เก้าอี้ ต้องจั่งซี้ล่ะ มีห้องรับแขกหยังบ่ได้ดอก น้ำท่วมเนี่ย ฝนตก คันตกแฮงๆนี่น้ำซึมเด้นี่ นี่มันจะซึมลงมานี่ นี่ คันมันซึมเต็มบ้านนี่ก็คือ นี่คันเต็มบ้านนี่ เรียบร้อยเด้นี่ ขึ้นตาตุ่ม บ้านนี่คันเลยนี่มันก็ลงบ่อนี่ มันสิลงบ่อนี่ก็ เฮาก็สูบใส่เครื่องดูดออก นี่บ้านข้อยอยู่จั่งซี้ล่ะ เนี่ยพื้นซีเมนต์เห็นบ่ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก น้ำมันท่วม แต่ว่าตกส่ำนี้บ่เท่าใด แต่บ่ตกนี่มันก็เห็นบ่น่ะ มันมีเด้น้ำอยู่ในบ่อนี่ เห็นบ่เนี่ย มันมีน้ำเด้น่ะ มันซึมมาจากคลอง แล้วคันตกแฮงๆนี่มันท่วมเลย เห็นบ่ มันท่วมเลยบ้านข้อย เป็นจั่งซี้ มันสิท่วมเลย เห็นบ่ บันไดข้อยนี่ปลวกกิน ปลวกกินบันไดจนค่อนแล้วพี่น้อง ค่อนไว้แล้วนี่บันไดนี่ ปลวกกิน ไฟนี่มันมืดมืด ไฟดวงนี้ต้องไปซื้อไฟใหม่มาใส่ พ่อใหญ่ก็กินข้าวแล้ว ร้อนไหม
ร้อนแล้ว
จะได้อาบน้ำให้
ร้อนแล้ว
เดี๋ยวเย็นๆค่อยอาบนอน
น้ำขึ้นคลองเลย
น้ำขึ้นคลองเลยใช่ไหม
เล่นเลย
ดูสิ เนี่ย ขนาดแสงสว่างเข้านี่ฝนตกนี่มืดเลยนะ
ดูดิ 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 น้ำมันก็น้อย
โอ้โห น้ำคลองขึ้น
น้ำเริ่มขึ้น
โอ้โห น้ำคลองขึ้นมันจะเหลือไหมเนี่ย
ลงลง
พี่น้อง น้ำคลองขึ้นเห็นบ่น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ น้ำคลองขึ้นหั่น น้ำในคลอง กรงนกเขาอยู่ข้างนอก นี่เขาบ่ออกไปเด้ เขาซ่องอยู่ข้างในนี่ นี่ก็มันตกแฮง ก็มันตก 4-5 ชั่วโมงเฮ็ดจั่งใดนี่ น้ำบ่ท่วมเฮือนข่อยอีกบ่ พี่น้อง บันไดข่อยนี่พี่น้อง นี่บันไดขึ้นชั้นสองข่อย จั่งซี้ละห้องเก่า มันเป็นห้องตะกี้ ข่อยเฮ็ดเป็นห้องครัว ตะกี้แบ่งให้คนเช่า บัดนี้มันบ่ไหว คนเช่ามันบ่ไหว บ่มีผู้ใดอยู่ได้ดอก เพราะว่าห้องน้ำมันรวมกัน เฮาเฮ็ดออกไปบ่ได้ ก็ต้องให้เขาอยู่ส่ำนี้ล่ะ ก็เลยไปมา 10 ปีแล้ว 10 ปี 15 ปีแล้ว บ่ได้คนเช่า เช่าคนเช่า 15 ปี ก็เลยย้ายครัวมาอยู่หม่องเก่า ตะกี้เป็นครัวนี่ล่ะ นี่ ก็แบ่งให้คนเช่า ก็ย้ายมาอยู่นี่ ย้ายมาอยู่ครัวนี่ เออ ทำไมต้องปิด ย้ายมาอยู่ครัวนี่พี่น้อง ย้ายมาอยู่ครัวนี่ บาดนี้เห็นบ่เนี่ย เอาครัวย้ายออกไปครัวนั่น ลูกข่อยแมว เห็นบ่ มันคุ้ยแม่มันจนขาดหมด คือว่าเอาเป็นห้องแมวนะ ขังไว้ มันบ่อยู่ มันคุ้ยจนขาดหมดเลย เอาของมาเก็บ กรงมันก็อยู่บ่ได้ ไปถ้าเลี้ยงแมวน้อยๆ หาได้แมวน้อยมาก็เอาใส่กรงไว้ ให้มันอยู่นี่ ทราย นี่ทรายมัน นี่ล่ะเฮือนข่อย มันเป็นส่ำนี่ล่ะ ขึ้นไปข้างบนเปิดไฟมันก็มืดพี่น้อง มืดแฮง อันนี้คนย้านฟ้า เอาอัน ลูกชาย นี่ละห้องลูกชายข่อย ข่อยปิดไว้ แมวที่เขาก็ขี้คร้านเปิด ตะกี้มันมีอันเป็นห้องเช่าก็แบ่งไฟให้จั่งซี้ ห้องละ 600-700 ตะกี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วพี่น้อง มันให้คนเช่าบ่ได้ดอก มันห้องน้ำมันรวม ห้องน้ำรวมแล้วรักษายาก เก็บเงินก็ยาก ก็อยู่ส่ำนี่แหละ อยู่เฉพาะพวก อยู่เฉพาะพ่อแม่ลูกนี่ล่ะ อยู่ส่ำนี่ล่ะ อยู่ส่ำเฮาอยู่ได้นี่ล่ะพี่น้อง ฝนมันตกแฮง ตู้เย็นสองตู้บ่มีหยังเด้นี่ ไว้ถ้าใส่ของหั่นตู้นี่ ถ้าใส่พวกของแห้ง บ่ได้เสียบไฟดอก ของเต็มอยู่เห็นบ่ เก็บไว้ซื่อๆนี่ล่ะ มันบ่มีค่ามีราคาอิหยังดอกพี่น้อง บ่มีค่ามีราคาอิหยังจักแนวดอกนี่ บ้านข้อยนี่ มีไมโครเวฟพอได้อุ่นกับข้าวกิน มีตู้เย็นตู้นี้ไว้ท่าใส่นี่ ตู้เย็นน้อยๆนี่ ยัดอ่อนๆอยู่นี่ ยาเต็มอยู่นี่ เห็นบ่ ยาแมวยาคนยา เต็มตู้เลยนี่ อิหยังดอก น้ำเย็นบ่เคยแช่กิน บ่แช่ไว้หากินดอก อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ถังข้าวเด้นี่ นี่ถังข้าวสารนี่ ซื้อมาตุนไว้อีกแล้วนี่ เห็นบ่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีเท่านี้ล่ะ บ้าน พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่กันสามพ่อแม่ลูก นี่ครัวเด้นี่ เครื่องกรองน้ำเนี่ย ซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอก มีหยังป้าข้อยก็เฮ็ดเอง ข้อยไปเอาโฟมมาใส่ มันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้บ้านหลังนี้ ซุมื้อนี้มันเฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องน้ำก็จั่งซี้ เนี่ย มืดๆดำๆ จั่งซี้ล่ะ นี่ห้องน้ำ อันนี้ราว บ่แม่นราวหยังเด้ บ่แม่นราวตากผ้านี่ ราวไว้ท่าผัวเกาะ นี่เฮ็ดเองพี่น้อง ข้อยนี่ล่ะเฮ็ดเอง นี่ เอานี่มาเฮ็ด มาเฮ็ดไว้ให้ เก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ เฮาก็เปิดน้ำอุ่นอาบให้เฒ่านี่ อาบน้ำอุ่น ติดน้ำอุ่นอาบ ก็มีอ่างอาบน้ำนี่สำหรับหน้าร้อน อ่างกักตุนน้ำไว้ท่าใช้หน้าร้อน หน้าร้อนนี่เฮาก็อาบตัวนี้มันก็พออยู่ เฮาบ่ต้องอาบออกจากสายน้ำ คันออกจากก๊อกจริงๆ มันร้อนนะ ต้องกักตุนไว้ ไว้ท่าไว้สำหรับร้อน เห็นบ่ ในบ้านข้อยนี่หลังคามันก็รั่วเลย เห็นบ่ล่ะ ข้อยว่าสิไปซื้ออัน หานั่น รั่วหมดแล้วพี่น้อง ว่าจะไปซื้อมาซ่อม บ่ทันได้มีเวลาไปซ่อมอยู่ เห็นบ่ ชักโครกก็ใช้บ่ได้ดอก เดี๋ยวเทน้ำราดเอา บ่ได้เฮ็ดเป็นชักโครก เพราะว่าเขาว่าชักโครกแพง เขาบ่เฮ็ดให้ข้อย ข้อยก็เลยต้องจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะคือการเป็นอยู่ของบ้านของอำพรคุณแม่พันธุ์อึด กับอันพ่อใหญ่เวก นี่ล่ะบ้านพ่อใหญ่เวก บ้านพ่อใหญ่เวก ผู้พังๆ ล่ะพี่น้อง ข้างบนก็เป็นห้องพระ คือจั่งข้อยโพสต์ลงไปหั่นล่ะ เป็นห้องพระ ขึ้นไป ไฟอยู่เห็นบ่ มันอันรั่วหมดแล้วเด้พี่น้อง บ้านข้อยน่ะ ฝนตกแฮงๆ นี่ขึ้นมาข้างบนจั่งซี้ มันสิอยู่ได้จ้ะวะ โอ้ย ตายแล้ว ไฟบ่ติดเด้อพี่น้อง บ่ติดเด้เนี่ย ไฟข้อย เออ ติดอยู่ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ขึ้นบันไดมาจั่งซี้ เนี่ย มันมืด เห็นบ่ ไฟมันบ่พอพี่น้อง ไฟมันบ่พอเนี่ย ไฟดวงนี้มันบ่พอ นี่ห้องหนึ่งนี่ เนี่ย ห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็เก็บของ ห้องนี้ก็ห้องพระนี่พี่น้อง ห้องพระเก่า แต่ว่าหั่นเก็บของ อันนี้ก็เก็บของนี่พี่น้อง มีแต่เก็บของ ของเก่าๆ เต็มอยู่ในห้องนี้ ไฟมันเสียนี่ ไฟเสียเนี่ย เห็นบ่ มันมืด พี่น้องเอ้ย มันมืด มันเบิ่งหยังบ่ได้ดอก มืดมืด เห็นบ่ มีแต่ลูกข่อยน่ะ ลูกแมวข่อย มันคุ้ยข้างฝานั่นน่ะ ปลวกกินหมดแล้ว ปลวกกินหมดแล้วนี่ มันบ่เป็นตาขึ้นมาเบิ่งดอกพี่น้อง มันพังหมดแล้ว ปลวกกินหมดเด้ ปลวกกินเด้พี่น้อง สิย้านฟ้า ลง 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 เห็นบ่ มันนั่นน่ะ มันรั่ว เห็นบ่ หลังคารั่วลงมาเด้ น้ำรั่วเด้นี่พี่น้องนี่ ป๊าด น้ำรั่ว อิหยังวะ หลังคารั่วหมดเลยเด้เนี่ย รั่วลงมาถึงนี่เลยนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่จักว่า เอาผ้าฮองไว้ก่อน เห็นบ่ สิไปเอาไฟในห้องมัน เสียบเบิ่งก่อนว่ามันรั่วหม่องใดพี่น้อง เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิซ่อมมันนี่ก่อน ซ่อมไฟข้างบนก่อน ซ่อมหลังคาข้างบน เพราะว่ามันรั่วหม่องใด อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆ สำหรับอันพ่อใหญ่เวก กับอันช่องอำพรคุณแม่พันธุ์อึดเด้อพี่น้อง อันให้เป็นกำลังจิตกำลังใจ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ พอให้กำลังใจพ่อใหญ่เวก ลาวก็อายุหลายแล้ว อายุ 77 แล้วพี่น้อง จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดดอก ก็อยู่กันไป เลี้ยงกันไปจั่งซี้ล่ะ กินอดกินอยากอยู่นำกัน พอมันอันอยู่ได้กินเป็น อยู่บ้านติดโควิดก็พากันเฮ็ดอันคลิปออกมา ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าการเป็นอยู่ของคุณแม่อำพรพันธุ์อึดกับพ่อใหญ่เวกนี่อยู่จั่งใด อันเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องที่ติดตามชมคลิปที่อันคุณแม่อำพรพันธุ์อึดนี่ ออกมา ว่าพี่น้องคอยติดตามคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ก็อัดสองคลิปแล้วพี่น้อง ต่อๆ กันเลย เพราะว่าเดี๋ยวอันจั่งปล่อย <laughs> เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวไปซ่อมหลังคาก่อน หลังคามันรั่ว หลังคามันรั่ว ฝนตกน้ำลงมาแล้วนี่ เดี๋ยวสิขึ้นไปซ่อมหลังคาก่อน ไปเอาไฟอันที่สว่างๆ ขึ้นไปติดกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจที่ให้แม่อำพรพันธุ์อึดนี่ คุณแม่อำพรพันธุ์อึด อำพรคุณแม่พันธุ์อึด แต่เจ้าของก็ยังจำช่องเจ้าของบ่ได้ที่พี่น้อง ลูกก็จะว่าตั้งให้จั่งใดดอก มันแก้บ่ได้ก็เลยมันใส่จั่งซี้ล่ะเนาะ อำพรคุณแม่พันธุ์อึดว่าซั่น ตายยาก ตายบ่ได้ดอกพี่น้อง ผัวก็จั่งซี้ อยู่สองตายาย ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป เท่านี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย